ผลสรุปก็คือปึ๊บหลุดเด้งออกจบคุณถูกแบน อะไรก็ไม่รู้
อะไรวะ
ปาหยวนนี่ปั่นไฟ
กด
โอ้ยติดเลยวะ ตัวตลกนะครับตัวตลกตัวตลกเราฟังเสียงมันออก
อุ้ย ป่าไปเลย
The Clown นะ The Clown มันตามมันตามเราลิสโตอยู่โดนปั่นไฟเลย หาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเลยสักเครื่อง อาจจะละจะละ ไม่มีรูนนะไม่มีรูนไม่มีรูน โดนควันแล้ว ลอรี่โดนควันสโมก โดนตีหนึ่งที
โอ้โห มาไล่กันแถวแถวเครื่องที่เราปั่นด้วย แล้วลูกวิวทำอะไรตอนนี้สโตน ลุกอยู่ลุงวิวไปยุ่งอะไร
เราปั่นอยู่เราปั่นอยู่ชั้นสองตรงบันไดอ่ะ
ปั่นต่อ
เนี่ยเราอยู่ดูใกล้ๆกันเลยเนี่ย
ไม่ทำไมลุงวิวมันวิ่งเล่นวะ ลอรี่สโตนก็จุกลุงวิวก็วิ่งตามเพื่อน
ปล่อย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  เพื่อเขาอาจจะมีความคิดที่ดีในการในการช่วยเหลือเพื่อน
โหบนหัวเราเลยเซฟ
ฮะ
เซฟแขวนบนหัวเราเลย
หรือที่ไอตัวตลกตัวเดียวกันที่เราเจอเลยอะญาติทิสเตอร์ห้าศูนย์อะ มีหย่อนไปหย่อนหย่อนไปช่วยแล้วใช่ไหมหรือยัง
กำลังไปกำลังไป
หย่อนช่วยเลยช่วยเลย เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จเราปั่นใกล้เสร็จแล้วประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวลุงวิวลุงวิวช่วยแล้ว
โอเคเนี่ยถ้ามีการวอวอคุยกันสี่สี่คนบอกเลยว่าเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นคือแบบไปพร้อมกันแต่สุดท้ายมีคนช่วย
เฮ้ยลุงวิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ดีดีอยู่ดีแถบเล็กมากเรื่องอะไรวะ
ฮะคือแตะเครื่องปุ๊บแถบเล็กปักอ่ะ
เออแต่เครื่องปุ๊บอยู่ดีแถบจิ๋วเลย
ชาร์จเกินพิกัด perk ชาร์จเกินพิกัดชาร์จเกินพิกัด
จิ๋ว
ถ้าฆาตกรกระทืบเครื่องและมีผู้รอดชีวิตมาปั่นต่อในจังหวะที่เครื่องกำลังพังมันจะทำการสร้าง skill check ที่มีความเล็กมากๆมาให้เรากดพูดง่ายๆคือมันเล็กเทียบเท่ากับเฟืองแดงเลย และมีความหมุนและหมุนเร็วมาก
โอ้โหมันตีตีหักหายเกือบหมดเลยอุตส่าห์ปั่นไปแปดสิบ เร็วเร็วเร็ว
โอเค ปั่นอยู่ชั้นสองนะ
เดี๋ยวเครื่องหนึ่ง
แล้วเราไปช่วยลุงบิวกันดีกว่าเรามีเปิเรามีภารกิจให้ทำ
เอ้า อุ๊
เหยินเหยินเหยินเดี๋ยวช่วยลุงบิว
เฮ้ยทำไมมันปิงวะ เฮ้ย ปิงเปล่าวะเดี๋ยว เราเห็นมันวิ่งติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นมันวิ่งติดแล้วอยู่ดีมาฟาดคืออะไรวะ เดี๋ยวเอฟ
หืม
ที่มันอะไร เราเห็นมันวิ่งวิ่งวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติดอยู่ดีมาฟาดเราเฉยเลย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน บิวอย่าวิ่งไปตรงๆแบบนั้น เดี๋ยวเราเดี๋ยวลุงบิวเราช่วยเราจะไปปั่นเครื่องต่อ
เอ่อปิงเปล่าวะ
มีใครไปช่วยอยู่ยัง
อยาก
อีกคนอ่ะ
โหอยู่ห่างอยู่ห่างกันจัง โอ้ทุกคนอยู่ห่างกันมาก
เพื่อนไปช่วยยังเพื่อนไปช่วยยังเพื่อนไปช่วยยัง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีโอ้โห
ไม่มีใครเลย
หวังว่าเพื่อนอีกคนมันจะปั่นเครื่องนะหวังนะ อุ้ยทันไหมวะทันไหมวะ โอเคมันเพิ่งสร้างมันเพิ่งสร้างมันเพิ่งสร้าง ฮิวเลยฮิวเลยเรามี perk heal เร็วอยู่ตัวนี้เรามี perk heal เร็ว โอเคขึ้น มีหัวหมูปะเนี่ย ตามเรามาตามเรามา follow me วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยไม่ต้องเก็บ sprint เก็บ sprint ตอนอยู่ขึ้นบันไฟดีกว่า
วิ่งหาฉี่
sprint มันก็มีข้อดีเยอะนะแต่แต่อย่างเดียวคือมันใช้ใช้ตอนที่เราต้องการไม่ได้อะแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไร
นู่นนู่นนู่นทางนั้นไปทางนู้น สุดปลายทางเดินจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่ไปปั่นตรงนั้น สุดปลายทางเดินเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายโอ้ มันเหมือนมันเหมือนมีอาการดูดๆเลยทุกอย่าง
จริง เราเห็นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เฮ้ยตัวตลกมา
เอ้ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมุมมองเราคือมันวาร์ปมาเลยอะเมื่อกี้
เวรกรรมเอ้ยเน็ตปิง
เฮ้ยสุดๆอ่ะ เฮ้ยอะไรวะคือดีคือมันวาร์ปมาเลยอ่ะมุมมองเราอ่ะ
พวกกระทืบเครื่องแรงกระทืบเครื่องแรงช้าเกินพิกัดกระทืบเครื่องแรง สอง perk แล้วสอง perk แล้ว
perk ปิงด้วย
ไปหนึ่งไปหนึ่งรอรอรอไอ้นั่นแป๊บหนึ่ง รอตัวตลกไปก่อนแป๊บนึง
มี perk ปิง
ฮิวเลยนะฮิวเลยฮิวเลย
โอ้โห
มาจากไหนไม่รู้มาจากไหนฮิวฮิวฮิว หยวน เออปั่นเครื่องเดี๋ยวแตะเครื่องเองเดี๋ยวแตะเครื่องเองเราเก็บ skill check ให้โดน โอเคโดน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 สวย เดี๋ยวหาเครื่องปั่นเลยหาหาเครื่องอื่นปั่นเลยมันไล่ลุงบิวอยู่
ไม่ได้ มุมมุมมองเราตอนวิ่งคือเราไม่ได้แหลก แต่พอเห็นเราเห็นฆาตกรวิ่งวิ่งปุ๊บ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 วิ่งหลังเลย
โอ้โห สวย อ่า ปั่นเลย
อะไร
ปั่นสามปั่นสามปั่นสาม ปั่นไวมากปั่นไวมากปั่นไวมาก โอ้ยเวรกรรม skill check หรือมอง เวรกรรมไม่งั้นเครื่องน่าจะน่าจะใกล้เต็มแล้วตอนเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั่นไฟเต็มแล้วปั่นไฟเต็มแล้ว ทัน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  ถ้าไม่ปั่นระเบิดตอนนี้นะ โอเค แหกแหกแหก หยวนเดี๋ยวเราวิ่งไปช่วยเพื่อนอย่าทางขึ้นปั่นไฟเลยเราจะขึ้นไปช่วยเพื่อน
โอเคโอเค
ลูบิว ไปลุงบิวโดนไล่
ชั้นหนึ่งไม่มีแล้วเลย
มีกล้องอะไรบนนี้ไหมเนี่ย
วัด
ยังอยู่ไหนอ่ะ
ชั้นสอง
ชั้นสองใช่ไหม
ชั้นแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีฆาตกรหาไม่ค่อยเจอ
ด้านนี้หาเครื่องปั่นไฟยากหน่อยแต่ก็ถ้ารู้ pattern แล้วมันก็จะง่ายละ เราเจอเครื่องปั่นไฟแล้วหยุดปั่นเครื่องนั้นต่อเลยเราปั่นเราเดี๋ยวจะปั่นเครื่องแยก
โหแล้ววิ่งรอบแมปอะ เลือก ไป อุ้ย
เจออยู่เหรอ
ไล่เรา พอตามไล่เรารีบไป เออ
อ๋อ
อย่าอย่าไม่ยุ่ง จะตายแล้วไม่ยุ่ง อ่ารู้สึกว่าอาการปิงดีขึ้น
โอเคงั้นถือว่าเป็นเรื่องดี
ทำไมเราเจอแต่เครื่องเสร็จวะ
เราปั่นอยู่นะเราปั่นอยู่
ใครจะช่วยเราดิ
เดี๋ยวซีเดี๋ยวซีเดี๋ยวซีปั่นเร็ว เฮ้ยเร็วเร็วซี
เอ๊ะทำไมวิ่งมาเจอแต่เครื่องเสร็จวะ
หยวนวิ่งไปช่วยเพื่อนเลยหยวนวิ่งไปช่วยเพื่อนเลยมันเจอเราแล้ว
เวอร์ โอ้โห เร็ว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 
วิ่งไปช่วยเลย
เรางงแมป กำลังไปกำลังไปแต่เรางงแมปด้วย เอาเลย
เราวิ่งเราว่ามันวิ่งมาหาเรา
บิวอย่าเพิ่งเดินเล่น
ไม่มีไม่มีไม่มี มันไม่ตามเรา มันไม่ตามเรา มันตามหยวน โอ้โห เครื่องระเบิด
เอ้าเรารีบ วิ่งรอบแมปหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้ที่
เดินกลับมากลับมา
อยู่ไหน
ตอนที่ดงบิวอะวิ่งอะ มีเครื่องปั่นไฟอยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ เราว่าเราต้องไปวิ่งจุกแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปวิ่งจุกถ่วงเวลาให้ชนหยวนกับ หยวนกับบิวไปปั่นกันเลย เรายังไม่โดนแขวนสักเฟสไง
เครื่องปั่นไฟไปไหนหมดหาไม่เจอ
นี่ฆาตกรทางนี้
เอ้ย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 อย่าอย่า
มันเจอหยวนเหรอ
เออเจอเรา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  เออนี่ไงเครื่องชั้นล่างปั่นเสร็จสักที
โยนโยนโยนแล้วอยู่ในตู้ล็อกเกอร์นะแล้วอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ เอาเวรกรรม
โอ้ว่าจะไป ว่าจะไปสตันไม้แล้ววนกลับมา โอ้สวบ
เราว่าเราวิ่งหาท่อเลยดีกว่า
เจอเจอเราว่าจะคือตอนแรกว่าจะวิ่ง วิ่งวนมาอีกทีหนึ่งค่อยหาตู้
คือเราจะเราจะสตันตู้ไงเมื่อกี้อะ มันตามเรามาเลย จริงด้วย
เออ
มันตามเรามาจริงด้วย
เราเอ่อจุดที่เราโดนแขวนมีมีกล่องพยาบาลอยู่ มีสามสิบสองอัน มีสามสิบชาร์จเต็ม
เดี๋ยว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 วิ่งไปเอา
กองพยาบาลอะสงสัยอยู่อีกด้าน
สวยปลอดภัย
นี่ทำไมเราสังเกตมาแล้วลุงบิวเดินเล่นทั้งเกมเดินนะเดินนะ ทำแบบเดินเลยอะ
สโมก โอเคการหน้าต่าง แถมตรงนี้ไม่มีไม้ด้วย ล้ม เฮ้ยเกือบ เฮ้ยเจอท่อ ต้องหนีไปที่อื่น เพื่อไม่ให้ฆาตกรเห็นท่อ ท่ออยู่ในห้องพยาบาลเรารู้เราเห็นละ
อ่ะรู้แล้วกองพยาบาลเหรอ
เอ้ย เอ้ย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 มันหนืดมากอะ
ลุงลุงเหยียบไฟ
ล้มแล้ว
ไม่ล้ม
ลุงบิวไม่ปั่นละ เอ้ยลุงบิว
เนี่ยตู้
ดิ้นเลยละกัน ตายเป็นตายแล้วเขาเนี่ย
เยี่ยมยอดลุงเนี่ยตู้ เงาะมือทำไมวะ
เดี๋ยวมาแอบมาช่วยแล้วจะได้จูงต่อให้
เดิน
ลุงบิวมีสปรินต์เหรอถึงเดินอ่ะ
ไม่มี
มีเบอร์อะไรมั่งบอกหน่อย
มีตายยาก มีตายยากมีฮิวตัวเองมีแมวแล้วก็มีลูกเอง
perk มันนะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเดินก็ได้นะ ถ้าเป็น sprint ค่อยว่าไป ไป
ไม่ลุกไม่ปั่นแล้วครับ
เอาดิ ทำให้มันมีแทงหลัง และมันก็เอาจริงๆ มันไม่กลัวแทงหลังแล้ว โมลิเฮ้ย สวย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 
เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้เปิดข้างล่างนี่คืออะไร
perk ที่เป็นรูปคนออกตู้ใช่ไหม
เออ
นั่นแหละคือ perk stun ตู้
เปิดอะไร
เป็นเป็น perk ประจำตัวของตัวนี้
อ๋อ
ซึ่งมันไม่มี perk ตายยากไม่มี perk sprint เขาบอกต้องมีอย่างน้อยต้องมี perk ที่หมดกำลังอ่ะหรือ perk เอาตัวรอดอ่ะเนี่ยคือ perk เอาตัวรอด แต่รู้สึกเหมือนมันจะใช้โคตรยากเลย ลูบิว ลุงบิว ลากไปหาลุงบิว
ลุงบิว is walking
เราเห็นแล้วล่ะ มันอยู่ในห้องพยาบาลอ่ะ
เราว่าลุงบิวมันเล็กพอเลย
มันเห็นท่อแล้ว
แล้วคุณจะล่อมันไป ลุงลุงเหมือนลุงล่อ
โอ้โห โอ้ยโชคดีแต่ของตรงนี้ไม่มี
เราว่าที่ตะกอน
ลุงบิวยังไงไม่ทันอ่ะ อย่างน้อย แต่ที่แน่ๆคือลุงบิวต้องไอ้นี่ ต้องยืนอยู่ปากท่อเลย ถึงจะมีโอกาสรอด แต่ต่ำมาก เราจะมาลุ้น เราจะมาลุ้นเอาตัวรอดกันว่าลุงบิวเป็นไง
จะทัน เดี๋ยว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 คุณตะกอนปิดท่อได้นะครับฮัลโหล อุ้ยอุ้ยรอด
รอดใช่ไหม สวย
รอดรอดรอด ข้อหนึ่ง
รอดหนึ่งแรงไม่ลด สวย จี จี Why I Why are you running? Why are you running? ชื่อฮิลเลอร์เนี่ย คนไทย เล่นไปแล้วห้าร้อยชั่วโมง เดี๋ยวจะเซฟผู้เล่นอะไร ทำไมไม่จับวะ อ๋อ
เอ่อเราโอเคภารกิจของเราคือ ใช้ ช่วยผู้รอดชีวิตโดย ใช้ perk Borrowed Time
หยวน เขาไม่ได้เล่น เขาไม่ได้เล่น Dead by มานานมากอ่ะ
What
คือ เขาน่าจะเลิกเล่นตอนที่ Dead by คือ Dead by สมัยก่อนอะเราสามารถกระชากคนที่จะลงท่อได้อะไว้บนหลังได้ แต่
เอ่อ
<laughs> โปรโมทช่องแบบเนียนๆ เนียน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 ๆโปรโมทช่องแบบเนียนๆบาย โปรโมทช่องแบบเนียนเนียน <laughs> ไปบอกว่าสามารถไปดูอะไรในความคืบหน้าได้ที่ช่องผมนะครับ <laughs> โปรโมทช่องแบบเนียนๆ อะไรกันเนี่ย